You are listening to the Library Podcast. สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะผมยินดีต้อรับเข้าสู่ the Library Podcast ในวันนี้นะครับผมนำหนังสือของครูเลวอบาบอทา The Power of This ทำน้อยให้ได้มากหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมได้อ่านไปเมื่อปีที่แล้วนะครับผมมั่นใจได้ว,ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันให้เราได้กลับมาคิดว่าจริงๆแล้วเราจะเห็นคนที่ทํางานเก่งกับคนที่ทํางานแล้วดูยุ่งอยู่ตลอดเวลาคนที่ทํางานยุ่งตลอดเวลาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้เรื่องพวกนี้ครับเพราะการทํางานอาจจะไม่ได้ไม่ได้หมายถึงเราต้องทําตัวยุ่งเสมอไปเราจะมาเข้าเนื้อหาหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมว่าทั้งที่คนเราเนี่ยก็มีเวลาเท่าๆกันแต่ทําไมบางคนถึงทําหน้าเครียดและดูยุ่งอยู่ตลอดเวลาแต่บางคนกลับรับมือกับงานที่มากมายที่มันหลั่งไหลเข้ามาได้อย่างสบายๆแถมยังมีเวลาเหลือไปทําเรื่องสําคัญๆในชีวิตได้อีกเยอะหากให้ผมพูดสั้นๆก็คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะมาอธิบายถึงประโยชน์ของการบริหารเวลาครับและก็จะมีเทคนิคที่นําไปทําได้เลยเพราะว่าผม เอาไปลองใช้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมสามารถบริหารเวลาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ต้องทําตารางให้มันแน่นนะครับแต่พยายามทําตารางเนี่ยให้มันทําได้ง่ายเริ่มได้ง่ายแล้วก็สามารถทําได้สม่ําเสมอเราไม่จําเป็นที่จะต้องยุ่งอยู่ตลอดเวลาครับคุณผู้ฟังจนวันนี้เราจะได้มาเลือกได้ว่าเราจะทําน้อยให้ได้มากแล้วจะทํามากให้ชีวิตยุ่งไปเพื่ออะไรครับเนื้อหาหลักๆของหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนหลักการแล้วก็การนําไปใช้นะครับก็คือทฤษฎีกับปฏิบัติ เหมือนเดิมครับคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาครบถ้วนผมยังแนะนำใหค้คุณผู้ฟังซื้อหนังสือมาอ่านจากร้านหนังสือหรือซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับแต่สิ่งที่ผมชอบมากในหนังสือเล่มน,นี้เนี่ยและผมนํามาขยายความได้เลยก็คือการที่เราทําตัวยุ่งอยู่ตลอดเวลาหรือทําอะไรมากๆเนี่ยใช่ว่าจะได้ผลดีเสมอไปนะครับแต่การทําน้อยในสิ่งที่มันมีความหมายและมันเป็นสิ่งที่สําคัญกับเราจริงๆเนี่ยมันมันคือสิ่งที่จะทาให ให้ชีวิตเรามีสมดุลที่ดีครับทั้งการงานครอบครัวความรักและสิ่งที่เป็นแพชชั่นของเราและที่สําคัญเลยคือเมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้ที่มันสําคัญกับเราแล้วเนี่ยภาพรวมของชีวิตเราเนี่ยมันจะมีความสุขและเราจะสามารถบริหารจัดการกับสิ่งที่มันสําคัญกับชีวิตเราจริงๆได้ครับคุณผู้ฟัง ไม่เคยมียุคใดที่เราสามารถทําสิ่งต่างๆมากมายให้เสร็จได้รวดเร็วเท่าปัจจุบันซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยมากๆแต่ก็ไม่เคยมียุคใดเช่นกันที่เราต้องจัดการกับข้อมูลที่มันเข้ามาในสมองเราเนี่ยเยอะขนาดนี้ทุกวันนี้เนี่ยในหนึ่งวันเรารับสื่อรับข้อมูลมาหลายแหล่งมากแล้วถ้าไม่มีการคัดกรองดีๆเนี่ยว่าเราควรรู้อะไรไม่ควรรู้อะไรเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่รับมาหมดนะครับสมองคนเราก็ไม่สามารถจําได้เท่าคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว เราจะมาค้นหาความสงบในความวุ่นวายด้วยชีวิตที่เรียบง่ายนครับแต่เรายังสามารถบรรลุผลลัพธ์ที่ต้องการด้วยวิธีการการสร้างข้อจํากัดขึ้นมาคือเราจําเป็นที่จะต้องใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการจดจ่อกับเรื่องที่สําคัญที่สุดซึ่งบิลเกตเคยบอกว่าสิ่งที่ทําให้เขาประสบความสําเร็จเนี่ยมันคือการโฟกัสครับเราจำเป็นต้องโฟกัสให้ได้ว่าตอนนี้เรากําลังทําอะไรอยู่โฟกัสในสิ่งที่เป็นแพชชั่นโฟกัสในช่วงเวลาที่เรากําลังโฟล์หรือลงไหลบางสิ่งบางอย่างอยูอย่ครับ คุณผู้ฟังลองนึกลองจินตนาการวันที่ทํางานแล้วปราศจ,จากความตึงเครียดซึ่งเราสามารถจดจ่อกับงานได้อย่างเต็มที่เนี่ยและเป็นงานที่เราเลือกมาแล้วว่าไองานนี้แหละจะเกิดประโยชน์กับชีวิตเราสูงสุดเพราะว่าเมื่อชีวิตเราเรียบง่ายขึ้นรู้ว่าอะไรสําคัญชีวิตของเราก็จะดีขึ้นครับเมื่อเราลดจํานวนสิ่งที่มัน distraction เราเนี่ยเราก็สามารถเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่เราหลงไหลได้มากขึ้นเมื่อจํากัดสิ่งที่ทําให้เราค่อยเขวเนี่ยเราก็จะทํางานได้ดีและจดจ่อดได้มากขึ้น ดังนั้นครับขั้นตอนของความเรียบง่ายก็คือมองหาสิ่งที่สําคัญก่อนอย่างที่2ครับกาจัดส่วนที่ไม่สําคัญและหลักการ6ข้อในการทําน้อยให้ได้มากเนี่ยในส่วนที่เป็นทฤษฎีที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังทาความเข้าใจก่อนก็คืออันแรกครับสร้างข้อจํากัดอย่างที่2เลือกสิ่งสําคัญอย่างที่3ครับทาให้สิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยให้มันเกิดขึ้นได้ง่ายอย่างที่5ครับสร้างนิสัยและอย่างที่6ครับเริ่มทําจากสิ่งเล็กๆ เพราะอะไรเราทําน้อยถึงได้มากอันนี้เป็นหัวข้อที่ครอบคลุมเนื้อหามากๆครับเราใช้ชีวิตอยู่บนโลกที่ยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดียิ่งทํามากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่จริงก็ได้เพียงแต่ว่าสังคมส่วนใหญ่อาจจะเชื่อแบบนั้นเมื่อถึงจุดหนึ่งครับเราจะเผชิญกับขีดจํากัดมันคือเวลาที่เรามีจํากัดซึ่งพอคุณผู้ฟังเนี่ยเริ่มมีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นเริ่มมีอายุที่มากขึ้นเนี่ยจะรู้เลยว่าสิ่งที่มันสําคัญมากๆในชีวิตมันคือเวลาครับ เพราะว่าเวลามันเป็นสิ่งที่ไม่ว่ายังไงก็เอาคืนมาไม่ได้ปัญหาของการพยายามทําให้ได้มากขึ้นตลอดเวลาเลยเนี่ยหรือทําตัวให้ยุ่งตลอดเวลามันจะไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเสมอไปครับผมยกตัวอย่างสิ่งที่สร้างผลงกระทบเลย mm. เช่นสิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้เราในระยะยาวเนี่ยสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เราเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นการที่เราจะพยายามทําให้ได้เยอะๆเนี่ยทำให้เรามีแนวโน้มที่จะทําสิ่งที่ไม่สําคัญเป็นจํานวนมาก สาเหตุเลยก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะโฟกัสเรื่องอะไรดังนั้นแค่เราคิดว่าเราจะทําอะไรเนี่ยสมองมันก็ใช้พลังงานเยอะแล้วใช่ไหมครับสมองก็เลยขี้เกียจแล้วก็ไปทําสิ่งที่มันเหมือนจะไม่สําคัญและมันทําได้ง่ายทรงผลให้ต้องทํางานหนักเกินความจําเป็นและรู้สึกเบรนเอาท์ในเวลาเดียวกันซึ่งทางออกของปัญหานี้คือการทําให้น้อย การทำไม่น้อยไม่ได้หมายความว่าให้คุณผู้ฟังเนี่ยขี้เกียจแลวไม่ลงมือทำอะไรนะครับแต่คือทำเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญจริงๆและส่งผลกับชีวิตคุณผู้ฟังในระยะยาวดังนั้นครับเราลองมาเรียนรู้ที่จะสร้างข้อจำกัดให้กับทุกเรื่องที่เราทำและเลือกแต่สิ่งที่สำคัญมันก็จะมีวิธีการแยกงานใดเนี่ยแยกงานได้ว่ามันมีงานไหนที่จะสร้างผลกระทบกับเรามากที่สุดอย่างแรกครับตรวจสอบงานที่คุณผู้ฟังเนี่ยกำลังทำอยู่ทั้งหมดเลยแล้วตั้งคำถามกับงานแต่ละชิ้นว่ามันจะสร้างผลกระทบอย่างไร และอย่างที่สครับเริ่มต้นจากเป้าหมายวางแผนแต่ละวันว่าคุณผู้ฟังต้องทําอะไรบ้างเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายดังนั้นการวางแผนหรือเดลิชเกจ e เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สําคัญจงใช้ข้อจํากัดเพื่อบีบให้เราเนี่ยเลือกแต่สิ่งที่สําคัญเช่น อาจจะจำกัดการเช็คอีเมล Facebook l i n e วันละ2ครั้งจำกัดเวลาที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือจดจ่อกับการเปลี่ยนแปลงทีละอย่างจนกระทั่งมันกลายเป็นส่วนหนึ่งในกิจวัตรประจำวันหรือ Daily Routine นะครับแล้วเราจะรู้สึกสบายใจกับข้อจำกัดดัง,ดงกล่าวหรือเปล่าเราก็มาดูกันว่าบางอย่างที่เราตัดไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกอะไรกับมันบ้างถ้าเราไม่รู้สึกอะไรกับมันเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าไอ้สิ่งนั้นมันไม่ได้สำคัญกับชีวิตค้ฟังตั้งแต่แรกแล้ว ทีนี้เราจะมาดูว่าเราจะสร้างข้อจํากัดกับสิ่งที่ไม่สําคัญกับเรายังไงนะครับหัว mm. ข้อนี้เป็นศินละปะแห่งการสร้างข้อจํากัดการที่เราใช้ชีวิตโดยไรข้อจํากัดกคล้ายกับการออกไปช้อปปิ้งแล้วเราไม่ได้ตั้งงบประมาณไม่ได้วางแผนไว้นะครับว่าเราจะซื้ออะไรบ้างสุดท้ายพอเราเจออะไรที่มันน่าสนใจหรือรลดราคาเนี่ยเราก็หยิบมาหมดเลยแล้วเราก็รู้สึกผิดกับตัวเองว่าซื้อมาทําไมวะอะไรประมาณนี้ดังนั้นครับการสร้างข้อจํากัดและจดจ่อไปทีละเรื่องแทนจดจ่อเรื่องใหญ่ๆ ชีวิตที่ไม่มีข้อจํากัดเลยเนี่ยอาจจะดูน่าสนุกในตอนแรกเพราะว่าทุกอย่างมันดูน่าสนใจไปหมดแต่มันจะไม่เป็นอย่างนั้นหลังจากผ่านไปสักระยะครับนั่นเพราะเราไม่มีที่พอสําหรับทุกอย่างในชีวิตและเราจะรู้สึก air, อ่อนแอประสิทธิภาพก็ลด,ดลงและสูบพลังชีวิตของเราไปจนหมดการไรข้อจํากัดคือการพยายามขุดดินทั้งไร่ด้วยพลั่วเพียงเล่มเดียวแต่การจดจ่ออย่างมีข้อจํากัดคือการใช้พลั่วเล่มนั้นขุดในจุดจุดเดิมจนกระทั่งเราเจอแหล่งน้ํา ดังนั้นครับการรายข้อจํากัดเนี่ยมันเปรียบเสมือนความอ่อนแอจงเรียนรู้ที่จะจดจ่อด้วยข้อจํากัดแล้วเราจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองได้จงจดจอกับการเปลี่ยนแปลงทีละอย่างจนกระทั่งมันกลายเป็นส่วนหนึ่งในเดลี่รู i ีนประจําวันและเราต้องรู้สึกสบายใจกับสิ่งที่เราจํากัดมันด้วยทีนี้คุณผู้เขียนเขาก็ได้สร้างขั้นตอนการสร้างข้อจํากัดมาให้นะครับ1เลยก็คือวิเคราะห์จําจนวนการทําเรื่องนั้นกี่ครั้งต่อวันและจะเหลือจํานวนเท่าไหร่ อาจจะเป็นนิสัยที่คุณผู้ฟังไม่ชอบอาจจะเป็นกินของที่ไม่มีประโยชน์กินขนมเล่นโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้นะครับหรือจะสูบบุหรี่หรือกินเหล้าก็ได้ลองดูว่าไอ้พฤติกรรมที่มันไม่ดีกับชีวิตเราในระยะยาวเนี่ยเราจะจํากัดมันตรงไหนได้บ้างผมมั่นใจว่าทุกๆคนน่าจะมีนิสัยที่มันเราเองก็ไม่ชอบผมก็มีนะครับอย่างที่2ครับลองทดลองดูสักหนึ่งอาทิตย์จากนั้นดูว่าเราทําได้ผลหรือเปล่าถ้ารู้สึกว่าพอตัดออกไปแล้วชีวิตไม่มีความสุขเลยเนี่ย ก็อาจจะค่อยๆเพิ่มมานิหนึ่งก็ได้แล้วค่อยๆเริ่มใหม่ขั้นตอนที่3ครับถ้ามันไม่ได้ผลเลยเนี่ยให้ปรับระดับให้เหมาะและทดลองอีก1อาทิตย์ครั้นที่4ครับปรับแต่งไปเรื่อยๆจนพบระดับที่เหมาะสมแล้วมันจะกลายเป็นนิสัยเราพอถึงตอนนั้นเราอาจจะลืมนิสัยที่เราไม่ชอบไปแล้วก็ได้เพราะเราไม่ได้ทํามันแล้วดังนั้นครับเลือกแต่สิ่งสําคัญและทําให้มันเรียบง่ายขึ้นการที่เราเลือกแต่สิ่งสําคัญเนี่ยมันก็คือกุญแจไปสู่การ ทำให้มันเรียบง่ายขึ้นเราจะต้องเลือกสิ่งสําคัญก่อนจึงจะทําให้มันเรียบง่ายได้ดังนั้นผู้เขียนเขาแนะนําว่าลองถามตัวเองให้บ่อยๆว่ามันอะไรเนี่ยที่มันสําคัญกับชีวิตเรานี่คือการจัดลําดับที่ถูกต้องครับเราต้องระบุสิ่งสําคัญให้ได้ก่อนแล้วค่อยลงมือทําสิ่งเหล่านั้นให้เสร็จรู้ล่วงคําถามสําหรับการเลือกสิ่งสําคัญก็อาจจะเป็นค่านิยมเป้าหมายของคุณผู้ฟังเนี่ยคืออะไรคุณผู้ฟังรักในสิ่งไหนอะไรมีความสําคัญต่อเราบ้างสิ่งใดสร้างผลกระทบในระยะยาว สิ่งที่เราทําอยู่สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีเนี่ยมันจะเป็นต่อเราจริงๆหรือเปล่าดังนั้นการที่เราทําให้มันเรียบง่ายขึ้นไม่ใช่การปล่อยให้ชีวิตเนี่ยว่างเปล่าครับแต่เป็นการสร้างพื้นที่ให้กับสิ่งที่สําคัญกับชีวิตเราอย่างจริงจังีย์สาคัญก็คือการหาเวลาเพื่อวางมือจากสิ่งที่เรากำลังทําอยู่แล้วหันมาพิจารณาในภาพรวมในหัวข้อนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการโฟกัสหรือการจดจ่อกับสิ่งที่เราทํานะครับผมเคยนําเสนอไปว่าสมองคนเราเนี่ยไม่สามารถ ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้เพราะว่าสมองเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้ทำแบบนั้นใช่ไหมครับผมว่าผมเคยพูดไปค่อนข้างเยอะดังนั้นหากเราอยากทําอะไรให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยผมแนะนําได้คําเดียวเลยคือท,ทําทีละอย่างครับค่อยๆโฟกัสทีละเรื่องเพราะถ้าเราทําหลายๆอย่างเนี่ยมันจะทําให้เกิดประสิทธิภาพที่ไม่ดีแล้วเราจะรู้สึก เหนื่อยนะครับจงจดจ่ออยู่กับปัจจุบันจดจ่อว่าจะทําอะไรให้น้อยลงจะทําอะไรมากขึ้นจดจ่ออยู่ในเป้าหมายเดียวจดจอกับงานเดียวที่อยู่ตรงหน้าและเราจะมีประสิทธิภาพขึ้นและความกังวลความเครียดมันจะลดน้อยลงครับจงทํางานทีละอย่างและพยายามทําให้เรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะทําได้ผมเคยลองนําการจดจ่อเนี่ยไปปรับใช้กับการล้างจานหลังกินข้าวคุณผู้ฟังจริงๆผมเป็นผู้ชายเนี่ยผมก็ไม่ชอบล้างจานนะเวลาผมกินข้าวเสร็จเนี่ยจานมันจะมีเยอะ แต่มันสามารถฝึกแล้วได้ก็คือเวลาที่เราเห็นจานอยู่ตรงหน้าเยอะๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะจังไม่อยากล้างแต่มันมีวิธีคิดแค่เปลี่ยนนิดเดียวครับแค่คิดว่ามันมีจานอยู่ใบเดียวในโลกนี้ที่เราต้องล้างก็คือจานที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยแค่ผมเปลี่ยนความคิดแค่นี้มันรู้สึกว่าเอ้ยมันมันค่อยๆล้างและเสร็จไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเครียดหรือกดดันจากที่จานมันเยอะนะครับคุณผู้ฟังอย่าตามผมทันนะ ปัจจัยสคัญที่สุดที่จะตัดสินว่าเราจะบรรลุปเป้าหมายเนี่ยหรือสร้างนิสัยใหม่ได้หรือไม่คือการจดจ่อครับไม่ใช่ระเบียบวินยัยรางวัลความตั้งใจหรือแรงจูงใจวิธีจดจ่อเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขึ้นเนี่ยคือจดจอกับเป้าหมายจดจ่อกับปัจจุบันเหมือนที่ผมนําวิธีการล้างจานมาฝึกด้วยการจดจอกับเรื่องเดียวซึ่งได้ผลดีนะครับคุณผู้ฟังจะลองก็ได้ในหัวข้อต่อไปนะครับการพิชิตคําท้าทายมันจะช่วยสร้างนิสัยใหม่ เราสามารถสร้างนิสัยที่คงทนถาวรได้ด้วยการประยุกต์ใช้พลังของการทําน้อยให้ได้มากคือในแต่ละเดือนเนี่ยให้จดจ่ออยู่กับนิสัยแค่หอย่างที่คุณผู้ฟังอยากจะอยากจะเปลี่ยนและทุ่มเทพลังทั้งหมดเนี่ยไปกับมันซึ่งมันจะมี5ขั้นตอนการสร้างนิสัยใหม่ด้วยหลักการพิชิตคำท้า30วันครับ 1. ครับเลือกนิสัยออกมาเดือนละ1อย่าง ผู้ฟังอาจจะลองสมุดร,ร,รับปากมาลองเขียนก็ได้นะครับว่ามีนิสัยอะไรบ้างที่อยากจะเปลี่ยนอยากจะออกกําลังกายให้มากขึ้นอยากจะกินอาหารดีให้มากขึ้นอยากจะ,ะลดน้ําหนักแต่อันนี้ก็จะเป็นการลดน้ำหนักนี้ก็จะต้องทั้งออกกำลังกายคุมอาหารแล้วก็พักผ่อนใ้เพียงพอนะครับขั้นตอนที่2เขียนแผนการขึ้นมาระบุให้ชัดเจนว่าเป้าหมายในแต่ละวันเนี่ยมันคืออะไรเราจะสามารถพัฒนาไอ้นิสัยเนี่ยอย่างน้อยวันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้หรือเปล่าขั้นตอนที่3ครับ ประกาศเป้าหมายให้คนอื่นรับรู้บอกให้คนอื่นรู้เลยว่าเรากาลังสร้างนิสัยใหม่โดยเฉพาะคนที่เราสนิทใจ,จกล้าพูดความจริงกับเขาขั้นตอนที่4ครับรายงานความคืบหน้ารายวันบอกคนเหล่านั้นว่าเราบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ในแต่ละวันหรือไม่ซึ่งหากมาเปรียบกับสิ่งในชีวิตผมเนี่ยคือมันมีช่วงหนึ่งที่ผมเริ่มทำพอดแคสต์นะครับตอนนั้นก็ไม่มีคนดูเลยแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์และผมอยากจะทําให้ช่องนี้มันเติบโตอยากจะทําให้สิ่งที่ผมทำเนี่ยไปให้ ถึงเข้าถึงคนผู้ฟังมากขึ้นนะครับผมก็เลย,เ,ยเราจะทํางานนี้ให้มันหนักขึ้นผมก็เลยไปพูดกับคนที่สนิทนะครับว่าผมจะทําสิ่งนี้จะทําสิ่งนี้พอมันถึงจุดที่เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกภูมิใจแล้วก็คนที่ผมไปบอกว่าผมจะทำพอดแคสต์เนี่ยเขาก็คอยให้กําลังใจเสมอทุกครั้งที่มีคนคอยให้กําลังใจเนี่ยสิ่งที่เราทํามันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับและมันจะไปได้เร็วขึ้นดังนั้นการมี เพื่อนร่วมทางที่รู้ใจเนี่ยมันมันอาจจะไม่ถึงขั้นว่าไม่มีไม่ได้นะครับแต่ถ้ามีเนี่ยมันจะทําให้คุณผู้ฟังเนี่ประสบความสําเร็จได้เร็วขึ้นและมีความสุขมากขึ้นครับดังนั้นการมีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจหรือแวดล้อมรอบตัวไปด้วยคนที่เราเนี่ยมั่นใจว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่มี growth mindset เขามีความคิดเชิงบวกเนี่ยคุณผู้ฟังจะมีความสุขมากขึ้นครับอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับขั้นตอนสุดท้ายครับพอเราประสบความสําเร็จเล็กๆน้อยน้อยแล้วเนี่ย อาจจะฉลองให้กับนิสัยใหม่เมื่อผ่านไป1เดือนเราจะมีนิสัยใหม่โดยอัตโนมัติครับซึ่งเราควรเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงนิสัยเล็กๆ,ๆน้อยแม้จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถรับมือได้กว่านั้นก็ตามจงเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปทีละอย่างน้อยเนี่ยต่อเนื่องเพราะเราจะยึดมั่นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นได้มากกว่าการพยายามเปลี่ยนครั้งเดียวแต่เปลี่ยนครั้งใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ใช่ไหมครับการออกกําลังกายก็จะต้องออกกำลังกายทุกวันทํากันเป็นปีถึงจะเห็นผลการที่จะมาหักหงว่าออกกำลังกายภายใน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นผลนะครับเพราะว่าเราก็สะสมนิสัยที่มันไม่ดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรจะให้มันมาหายไปใน1วันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นครับเริ่มต้นทีละน้อยจะช่วยเราจํากัดขอบเขตความสนใจเพิ่มพลังและความกระตือรือร้นรับมือกับมันได้ง่ายเป็นการประกันความสําเร็จอย่างยังย่งยืนครับซึ่งตัวอย่างนิสัยที่เริ่มต้นได้ทีละน้อยเนี่ยอาจจะตื่นเร็วขึ้น15นาทีโฟกัสกับงานตรงหน้าให้นานขึ้น5-10นาที จำกัดการเช็คโซเชียลมีเดียวันละ2ครั้งค่อยๆจัดการงานเล็กๆเป็นต้นนะครับดังนั้นครับการตั้งเป้าหมายก็จะเป็นเรื่องสําคัญเลยหัวข้อนี้นะครับเป้าหมายและโครงการที่เรียบง่ายการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายครับแต่การบรรลุเป้าหมายเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่ามันไม่ง่ายเลยเพราะมันต้องอาศัยพลังการจดจ่อระเบียบวินัยแรงจูงใจซึ่งเราแต่ละคนเนี่ยก็มีสิ่งเหล่านี้จํากัดใช่ไหมครับ แกนของการทําน้อยให้ได้มากก็แค่จํากัดจํานวนเป้าหมายให้มันน้อยลงและเราจะบรรลุผลสําเร็จมากขึ้นซึ่งผู้เขียนเขาได้ระบบสร้างระบบ one goal system มานะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเขียนเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยแล้วเลือกมาเพียงเป้าหมายเดียวว่าคุณฟังอยากได้อะไรแล้วจดจ่อกับมันจนกว่าจะเสร็จขั้นตอนที่2ครับไอเอาไอเป้าหมายใหญ่ๆที่เราเลือกมาเนี่ยย่อยเป็นเป้าหมายย่อยๆแล้วจดจ่อเป้าหมายย่อยที่เราจะทําสําเร็จได้ภายในระยะสั้น ขั้นที่3าครับกำหนดเป้าหมายประจําสัปดาห์ที่จะนําเราเข้าใกล้เป้าหมายย่อยมากขึ้นขั้นตอนที่4ครับลงมือทําทุกวันโดยเรื่องงานหนึ่งอย่างที่ช่วยเข้าใกล้เป้าหมายและทําเป็นสิ่งแรกหากให้ผมพูดง่ายๆก็คือให้คุณผู้ฟังเนี่ยเลือกมาหนึ่งเป้าหมายคิดที่คิดว่าอยากได้เป้าหมายนี้มากที่สุดอยากจะทําเป้าหมายเนี้ยให้มันสําเร็จมากที่สุดแล้วก็ลองแบ่งย่อยๆดูว่าเราจะพัฒนาอะไรบ้างในส่วนเล็กๆน้อยๆของเป้าหมายนี้แล้วเราก็พยายามทําให้มันสม่ําเสมอ ในแต่ละวันเนี่ยเราก็ควรจะสร้างความคืบหน้าให้กับโปรเจกต์ของเราโครงการของเรากําจัดสิ่งที่ทําให้วอกแวกและทุ่มเทพลังทั้งหมดไปกับก,บการทําทีละอย่างเคล็ดลับที่จะช่วยประสบความสําเร็จคือมีผลลัพธ์อยู่ในหัวครับรู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เสร็จแล้วเป็นอย่างไรดังนั้นเป้าหมายของเราก็าจะต้องมีการกําหนดเดทไลน์ line, การเปลี่ยนโครงการให้ย่อยเป็นชิ้นงานเล็กๆเ,เนี่ย ให้ทุกเช้าให้เลือกงานสําคัญที่สุด3อย่างที่ต้องทําให้เสร็จในวันนั้นและทุกอาทิตย์ให้ทบทวนประเมินความก้าวหน้าว่าเราเข้าใกล้ความสําเร็จมากแค่ไหนมีส่วนใดต้องทําอีกบ้างเราจงจําไว้ว่าเราไม่ได้ทําอะไรจกว่าเราจะลงมือทําจริงๆทำงานที่สําคัญก่อนเสมองานที่สําคัญที่สุดก็คืองานที่เราอยากจะทําหรือจําเป็นต้องทําให้เสร็จภายในวันนี้คีย์สาคัญสําหรับสิ่งนี้ก็คือแต่ละวันเนี่ยมันจะต้องมีงานสําคัญที่สุดอย่างหนึ่งมาเกี่ยวข้องกับเป้าหมาย วิธีนี้จะช่วยให้เรามั่นใจครับว่ากําลังทําในสิ่งที่ดึงตัวเองให้เข้าไปใกล้เป้าหมายมากขึ้นในทุกๆวันถ้าคนผู้ฟังรู้สึกว่ามันมีงานที่มันใหญ่จนเกินไปเนี่ยรู้สึกว่าทําวันนี้ไม่เสร็จแน่ๆเนี่ยก็ลองแบ่งงานออกเป็นชิ้นเล็กเลยครับที่จะสามารถทําเสร็จได้ภายใน1ชั่วโมงที่ผมนามานําเสนอเนี่ยอาจจะฟังแล้วมันดูเหมือนง่ายนะครับแต่พอทาจริงจริงเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนพอสมควรเลยเพราะการแบ่งงานเนี่ยมันก็จะต้องมาวิเคราะห์บ้างไองานชิ้นใหญ่ๆิ้น,นี้มันจะแบ่ง ตรงไหนได้บ้างมันจะให้คนอื่นทําได้ไหมหรือเราจะาจ้างคนอื่นให้มาช่วยแบ่งเบาได้หรือเปล่ายิ่งแบ่งงานให้เล็กลงเท่าไหร่มันก็ยิ่งทําได้ง่ายยิ่งดีเท่านั้นครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพบว่าตัวเองกําลังผัดพ่อนหรือผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยผ,ผัดวันประกันพรุ่งนะครับให้ลองคิดว่าจะแบ่งมันออกเป็นงานที่เล็กลงกว่านี้ได้หรือเปล่าจากนั้นก็ลองลงมือทําดูครับสิ่งสําคัญเลยก็คือต้องลงมือทำครับเพราะถ้าไม่ลงมือทําเราก็จะ วางแผนอยู่เรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ลงมือทําแล้วมันก็จะไม่สําเร็จนะครับซึ่งผมก็มีการเทคนิคการบริหารเวลาที่เรียบง่ายมาให้คุณผู้ฟังจงทําให้การบริหารเวลาเนี่ยมันเรียบง่ายและหลีกเลี่ยงความเคร่งครัดตายตัวหรือตารางเวลาที่ซับซ้อนจนเกินไปการมีตารางเวลาหรือ daily routine เป็นสิ่งที่ดีครับแต่การที่มีตารางแน่นจนเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทําให้คุณผู้ฟังเบร์นเอาหรือไม่มีความสุขได้นะครับ ในแต่ละวันจงให้ทํางานที่สําคัญจงใช้ชีวิตไปตามช่วงเวลาในขณะนั้นถ้าไม่สามารถทําตา,ตามตารางได้ก็ไม่เป็นไรครับมันสามารถยืดหยุ่นกันได้แผนที่ดีที่สุดไม่ใช่แผนที่รัดกุมที่สุดครับแต่เป็นแผนที่ยืดหยุ่นได้มากที่สุดและเราสามารถสร้างวินัยระเบียบวินัยที่จะทําตามแผนนนให้สำเร็จแทนที่จะปล่อยให้ชีวิตถูกควบคุมด้วยปฏิทินจงจัดลําดับความสําคัญของงานและในแต่ละช่วงขณะ ให้เราตัดสินใจว่าควรจะทําอะไรโดยพิจารณาจากลําดับความสําคัญของงานเวลาและพลังงานที่มีทําทีละงานครับและจมอยู่กับมันหรือที่เรียกกันว่าเข้าสู่สภาวะฟโฟล์เป็นภาวะที่จิตใจเกาะตัวขึ้นเมื่อเราหมกมุ่นอยู่กับมาอยู่กับงานจนไม่สนใจเวลาและโลกรอบตัวซึ่งจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าพรามไทม์ของผมเลยก็ได้อย่างที่ผมได้อัดพอดแคสต์ตอนนี้ผมก็เริ่มเข้าที่ที่จะเข้าสู่ภาวะลื่นไหลแล้วนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากี่โมงแล้วนะครับผม พอที่ผมได้พูดถึงเรื่องของการบริหารเวลาเนี่ยงั้นเราจะมาดูกันว่าเราจะเอาการบริหารเวลาของเรามาประยุกต์ใช้กับกิจวัตรประจําวันให้มันเรียบง่ายได้อย่างไรการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดก็คือการค้นพบความสงบจิตใจจากกิจวัตรยามเช้าครับคุณผู้ฟังจะสังเกตได้ว่าคนที่ประสบความสําเร็จใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยเขาจะมีเดย์เอ่อมอร์นิ่งรูทีนที่ค่อนข้างเป็นเหมือนกันในทุกๆวันครับเขาจะทําเหมือนกันในทุกๆวันนะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีมอร์นิ่งรูทีนตื่นเช้ามาก็จอดกําลังกายชงกาแฟแล้วก็ไปทํางานซึ่งวิธีสร้างกิจวตัตรประจําวันก็คืออย่างแรกครับจดจ่อจัดให้กิจวตัตรประจําวันคือเป้าหมายที่สําคัญที่สุดซึ่งผมเคยได้ยินมาว่าหากเราทําสิ่งที่ยากที่สุดในตอนเช้าได้เนี่ยทั้งวันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายใช่ไหมครับซึ่งสิ่งที่มันยากสําหรับผมที่คิดออกก็คือการไปออกกําลังกายและการออกกําลังกายตอนเช้าของผมจะค่อนข้างหนักนะ ทำได้ค่อนข้างยากแต่เริ่มค่อนข้างง่ายสิ่งที่ผมหมายความก็คือผมจะเริ่มออกกำลังกายได้ง่ายมากผมแค่เปลี่ยนชุดผมเปลี่ยนชุดไว้ตั้งแต่ตอนนอนแหละครับตื่นเช้ามาเปลี่ยนชุดแล้วก็ออกกำลังกายเลยแต่มันก็ระหว่างที่ออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะเหนื่อยแล้วมันก็จะยากพอสมควรอย่างที่2ครับทําให้มันดูคุ้มค่าอาจจะลองเริ่มต้นวันดีดด้วยการจัดกิจกรรมที่น่าสนุกไว้ในตอนเช้าเป็นกิจวัตรที่น่าพึงพอใจมีแนวโน้มที่จะทาให้เราตั้งหน้าตั้งตาเราได้สิ่งที่ผมทาก็คือ มันจะเป็น coffee break สำหรับผมนะครับในช่วงเช้าเนี่ยผมเป็นคนนึงที่ทำ intermittent fasting ในช่วงเช้าที่เป็นช่วงเวลาที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือช่วงเวลาที่ได้กินกาแฟเย็นนะครับเป็นอเมริกาโน่แล้วก็นั่งดูว่าวันนี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างอ่า p o d c ของผมไปถึงไหนแล้วเนี่ยมันจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆเลยนะครับมันอาจจะไม่ได้ดูน่าสนุกอะไรแต่มันเป็นช่วงเวลาที่ผมคิดว่ามันได้ทบทวนตัวเอง,เองได้อยู่กับตัวเองเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆครับคุณผู้ฟังและขั้นตอนที่3ครับบันทึกความก้าวหน้ารายงานผลทุกวันคีย์สำคัญอยู่ที่การติดตามดูว่าเราทําได้ดีแค่ไหนในช่วงที่ผ่านมาคุณผู้ฟังสามารถสติ๊กอยู่กับตารางที่คุณผู้ฟังได้สร้างไว้ได้นานแค่ไหนถ้ารู้สึกว่ามันทําได้ยากเนี่ยก็ลองลดระดับความเข้มงวดลงมาผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังหลังจากที่ได้ฟังพอดแคสต์นี้เนี่ยก็เริ่มที่จะมีแรงจูงใจมีแรงผลักดันที่จะให้เริ่มทําตามเป้าหมายมากขึ้นใช่ไหมครับแต่สิ่งที่จะทาให้เป้าหมาย ผมมั่นใจเลยว่ามันไม่ใช่แรงจูงใจครับแต่มันคือระเบียบวินยัยมันเป็นความสม่าําเสมอที่เราต้องทําแม้เราไม่อยากจะทําเพราะว่าหนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดก็คือการค้นหาแรงจูงใจที่จะยึดอยู่กับเป้าหมายให้นานที่สุดเนี่ยแรงจูงใจคือสิ่งที่ผลักดันเราไปสู่เป้าหมายครับแต่เป็นสิ่งที่ทําให้เราก้าวต่อไปเมื่ออะไร,ะไร <S <S ๆเริ่มยากลําบากเนี่ยมันคือเหตุผลที่ทําให้เราตื่นแต่เช้าเพื่อมาทําอะไรบางอย่างหรือทํางานจนดึกดื่นเพื่อให้งานสําเร็จมันก็คือระเบียบวินัยนั่นเองครับ วิธีสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยก็อย่างที่1ครับเริ่มต้นทีละน้อยขั้นที่2ครับทําเป้าหมายให้เป็นเป้าหมายเดียวให้เป็นเป้าหมายที่เราอยากทำที่สุดขั้นตอนที่3ครับตรวจสอบแรงจูงใจว่าเราทําไปเพื่ออะไรขั้นตอนที่4ครับต้องการมันอย่างสุดหัวใจหลงไหลทําให้รู้สึกตื่นเต้นและโหยหาอย่างสุดหัวใจอย่างที่5ครับประกาศให้คนอื่นรับรู้ขั้นที่ 6. ครับรู้สึกตื่นเต้นกับเป้าหมายลองจินตนาการให้เห็นถึงประโยชน์ของการบรรลุเป้าหมายที่คุณฟังอยากจะทํา ขั้นตอนที่7ครับอย่าเพิ่งเริ่มต้นทันทีแต่จงกำหนดวันเริ่มต้นเพื่อสร้างความคาดหวังและขั้นที่8ครับเขียนเป้าหมายให้เราเห็นอาจจะแปะไว้ที่โต๊ะแปะไว้ที่คอมพิวเตอร์นะครับนี่ก็เป็นสรุปเนื้อหาหลักๆจากหนังสือ The Power of Less นะครับอาจจะไม่ได้นําสรุปมาทั้งหมดแต่นี่ก็เป็นเนื้อหาหลักๆที่ผมมั่นใจว่าสามารถนําไปประยุกต์ใช้ต่อยอดในการทํางานการใช้ชีวิตความสัมพันธ์ได้ดีมากๆเล่มหนึ่งครับถ้าคุณฟังอยากได้เนื้อหา ครบถ้วนเช่นเคยครับผมยังแนะนำคุณฟังซื้อมาอ่านจากร้านหนังสือชั้นนำหรือซื้อออนไลน์ในวันนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังทุกคนครับ